แซ่บนัวครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับผมมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเก็บบรรยากาศ ยามเช้าอากาศเย็นๆครับหนาวๆครับผมพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ยามเช้าๆอากาศเย็นๆครับผม อากาศเย็นๆแบบนี้บ่มีหยัง เกินเมนูนี่ครับพี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่ครับผม นี่ครับ มันต้อง กินข้าวจี่ฮ้อนๆผิงไฟไปนำครับพี่น้องอากาศหนาวๆยามเช้า นี่ครับ เอาข้าวจี่ไป จี่ไฟให้แห้งๆก่อนครับแห้งๆแล้วมาทาด้วย ไข่ครับผม ไข่เฮากับผสม รสดีลงไปนำครับพี่น้องเพิ่มความนัวให้มันครับผม นี่ครับ อันนี้ทารอบสองครับผม ทาไข่สองรอบนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง นี่ไฟอ่อนๆครับผม นี่ราดลงไปครับ หอมนะครับนี่ เพราะไข่ถือกับความร้อนของ เตาถ่านนี่หอมเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องหนาวยังครับผม นี่ครับพวกข้าวจี่เฮาสุกแล้วเฮาก็เอาออกไว้ข้างนอกครับผม แล้วก็ปิ้ง ปลาหลดต่อครับปลาหลดมันมันเลยครับปลาหลดแดดเดียวครับผมเฮ็ดแดดเดียวไว้ กับหมูแดดเดียวครับผมนี่ครับเบิ่งเบิ่งน้ำมันครับปลาหลดอื้อหือ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม สุดจัดครับ นั่งผิงไฟไปนำครับผมนี่หมูแดดเดียวครับผมเฮ็ดเองครับหมักเองครับ นี่ข้าวจี่เหลืองๆงามๆเลยครับพี่น้อง ไปครับผมสวบครับผม อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด มามามาครับพี่มาพี่น้องครับผม กินข้าวจี่ทาไข่นำกันครับผม นี่คิดฮอดบรรยากาศเป็นเด็กน้อยบ่ครับพี่น้อง นั่งผิงไฟพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวครับ เฮ็ดให้คนไกลบ้าน คิดฮอดบ้านแล้วเนาะครับนี่ครับคลิปนี้ นี่ครับปลาหลด สุดยอดตัวมันมันเลยครับพี่น้อง กินคาเตาเลยครับฮ้อนๆเลยครับนี่อื้อหือ สวบครับผม โอ้ฟินหลายครับพี่น้อง นี่ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ มันนอกของนาเขาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ หมูแดดเดียวกับสุดจัดคือกันครับผม อืม สวบครับผม ในความหอมของไข่ครับผมความนุ่มของข้าวเหนียวครับผม อืม ฟินหลายครับพี่น้องฟินหลาย นี่ ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับผม ไปสวบๆครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับไป